ทิ้งท้ายกันเช่นเคยคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลต้นแบบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีระบบในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ดีมากนะคะผลพวงที่ได้ตามมานั่นคือประชาชนในพื้นที่ประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลานี้มีรอยยิ้มกันได้อย่างกว้างมากขึ้นสืบเนื่องจากพวกเขารู้สึกอุ่นใจไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้พร้อมๆกันนะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนของรายการคนหลังข่าวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 น.ถึง 15:30 น.ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม
คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิดได้แพร่ระบาดไปยังพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งแต่ละจังหวัดได้มีการปรับระบบการดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ และในวันนี้เองนะคะสปสช.ก็ได้ลงพื้นที่มาดูโรงพยาบาลต้นแบบจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อดูการจัดระบบที่ครบวงจรค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะ ตามจุ๋มไปเลยค่ะ เชิญค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ลงพื้นที่ให้กำลังใจบุคลากรแพทย์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดชื่นชมโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงพยาบาลที่จัดระบบ Modern Home Isolation Community Isolation ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ครบวงจรได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจับมือกับอบต.บ้านใหม่ หาสถานที่ที่เหมาะสมทำ CL เช่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พบ 1 เดือนหลังเริ่มก่อตั้งกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พบผู้ป่วยโควิดสีเขียวที่ส่วนใหญ่ติดกันในครอบครัวเข้ารับดูแลแล้ว 64 คน หายกลับบ้าน 40 คน เหลือรักษาตัวอยู่ 24 คน ซึ่งถือว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยโควิดสีเขียวได้ดี
ตอนนี้โรงพยาบาลไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเก็บเตียงไว้สำหรับคนไข้ที่มีอาการมากกว่า เพิ่งติดเชื้อก็จะมีทางเลือก Home Isolation หรือ Community Isolation
ขณะที่ภาพรวมการนำส่งผู้ติดเชื้อโควิดเข้าระบบบริการที่บ้านในกทม.มีผู้ติดเชื้อที่ลงทะเบียนทั้งหมด 78,159 ราย ในจำนวนนี้หน่วยบริการตอบรับการดูแลแล้ว 73,395 ราย อยู่ระหว่างจับคู่และดูแลหน่วยบริการอีก 4,764 ราย ซึ่งระบบ HL CL นี้ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อที่เคยตกค้างนับหมื่นรายลดลง ผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าสู่ระบบดูแลเพิ่มขึ้น
ทีมเหนื่อยทุกคนตั้งแต่ทางโรงพยาบาลยันพื้นที่เลยนะคะ แต่มันหยุดไม่ได้ ถ้าเราหยุดเนี่ยโรคมันวิ่งแซงเราไปแล้ว
ถือเป็นแนวทางบริการที่สปสช.ให้การสนับสนุนทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าอาหาร ค่าอุปกรณ์การแพทย์ ให้สถานพยาบาลทุกระดับทั่วประเทศ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อร่วมกันดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แบบ HL และ CL ให้สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทั่วถึงที่สุดแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตที่จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่ก็ประสบผลสำเร็จด้วยดีทำให้มีเตียงเหลือเพียงพอรองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงได้อย่างเต็มที่ครอบคลุมทั่วจังหวัดและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ